สวัสดีครับ สวัสดีครับ ร้านไลบินช็อปนะครับ หรือ Notebook to Hand นะครับ ผมจะมาแกะ Acer TravelMate พี สอง ตัวนี้ให้ดู ได้มาตอนนี้เหลือ สามร้อย กว่าเครื่อง อันนี้เป็นมือหนึ่งเลยนะ ซีลยังไม่แกะ ประกัน สาม ปีเต็มครับ นับจากวันที่ผมซื้อก็คือเมื่อวันซืนนะ เดี๋ยวเข้ามาดูข้างในกันว่าหน้าตาเป็นไง แล้วอัปเกรดอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราไปเร็วๆหน่อย มาพร้อมกับกระเป๋าเป้นะครับ อันนี้กระเป๋าเป้แบบนี้สะพายหลัง ว้าบ ตรงนี้ power cord adapter ครับผม ตัวเครื่อง อ๋อ อันนี้พวกคู่มือทั้งหลายนะครับ ส่วน warranty เนี่ย เอ่อ เดี๋ยวผมจะเอาไปเสร็จ แล้วก็จะ register ใน Acer ให้ เพราะมันอ้างอิงจากใบเสร็จ พาม โอเค นี่นะ มันเป็นแบบนี้ เป็นสไตล์ business นี่ครับผม ก็ตรงนี้มีกล้อง กล้องนี้คือมีตัวปิดชัตเตอร์ได้ด้วย นี่ โอเค ตัว layout ของคีย์บอร์ดเป็นแบบนี้ คีย์บอร์ดไฟไม่มี ไม่มีปุ่มคีย์บอร์ดไฟ โอเค ดู port ด้านนี้ครับ port ด้านนี้ก็จะมีเป็นตัวตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกกันกันเครื่องหายไว้ใช้บนห้าง อันนี้ก็เป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นี้ไฟแสดงสถานะ ส่วนด้านนี้มาเต็มเลย อันนี้ที่ชาร์จ อันนี้ อาร์ เจ สี่สิบห้า ก็คือเป็นกิกะบิตนะฮะ ทับร้อยทับพัน อันนี้ วี จี เอ อันนี้ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ ยู เอส บี อีกสองช่อง มี Type C ด้วย Type C แล้วก็ เอส ดี card หูฟัง คือครบเลย ตัวนี้ มาต่อกันที่ภายใน Acer เนี่ย ไอซีลตรงเนี้ย มันลอกได้นะ Acer เขาเขาเขาไม่ได้ว่าอะไร เพราะว่ามันอัพคนอัปเกรดเนี่ยเป็นเรื่องปกติ ขอให้อย่าแกะแล้วมันแตกก็พอ แต่ว่าผมก็แกะเนียน อืม แกะดูข้างในกัน เดี๋ยวนะ ต้อง อันนี้ช้า อืม เราต้อง อาจจะถ่ายเร็วไปนิดนึงนะครับ เพราะว่ากลัวมันจะลง Facebook ไม่ได้ เขาจำกัดนาทีอยู่ ลง Facebook ไม่ได้ก็ ดูใน YouTube โอเค แล้วคราวนี้ การแกะนะครับ ผมแนะนำว่า ให้ใช้เล็บ ไม่ใช้เล็บ <laughs> ถ้าเจ็บเล็บก็ ใช้พลาสติกที่มันอ่อนกว่าตัวตัวผิวนะ เพราะว่าไม่งั้นถ้าของแข็งไปโดนผิวเนี่ย มันจะบิ่นได้ แต่ถ้าไม่เจ็บเล็บนะ ใช้เล็บดีกว่าครับ เพราะว่าเครื่องจะไม่เป็นรอย อืม มา ข้างใน อันนี้แบตนะ แบตฮาร์ดดิสก์หนึ่งเท เป็น โทษนะขอหมุนมาทางนี้ หนึ่งเท เป็น Western Blue ไม่บอกรอบ หรือหาไม่เจอ ดูจากในรูปไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อย stop ดู โอเค ก็ใส่ เอ็ม ทู NVMe ตรงนี้นะครับ ได้อีกหนึ่งช่อง ใส่ เอ็ม ทู NVMe ตรงนี้ได้หนึ่งช่อง แล้วก็ใส่แรมได้หนึ่งช่อง ครับผม การ์ด wireless นี่ โอเค ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ส่วนลิงก์ก็จะแปะไว้ด้านล่างนะครับ ราคาก็ ไม่แพง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ